โดยในครั้งนี้มีตัวแทนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายและมัธยมศึกษาเข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งทีมงานมีความตั้งใจที่จะพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียน ผ่านกิจกรรมและบทฝึกการทำงานเป็นทีม พร้อมทั้งเสริมความรู้ด้านศีลธรรม ขั้นพื้นฐาน เพื่อให้น้องๆเด็กดี V-Star นำไปฝึกฝนอบรมตนเอง สู่การเป็นผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมในสถานศึกษา วันแรกเด็กดี V-Star ได้รับฟังการปฐมนิเทศความเป็นอยู่ พร้อมกันนี้ยังสนุกสนานกับกิจกรรมสันทนาการ เรียนรู้เรื่องความดีสากล จากนั้นได้เข้าฐานกิจกรรม ห้า ห้องชีวิต สวดมนต์ทำวัตรเย็นนั่งสมาธิ และฟังธรรมเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนวันที่สองทุกคนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ จากนั้นได้รับฟังธรรมเรื่องกฎแห่งกรรม ทั้งยังได้สนุกสนานกับกิจกรรม Walk Rally เดินขึ้นดอยสุเทพ ร่วมกันสวดมนต์ ส่วนวันที่สามทุกคนก็ได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัตรเช้า ออกกำลังกายและฟังธรรม เรื่องพระคุณพ่อแม่ สำหรับบรรยากาศในค่ายน้องๆเด็กดี V-Star ได้ความสนุกสนาน ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ ผ่านการรับฟังธรรมะและฐานกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังได้ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ฝึกคุณธรรมขั้นพื้นฐาน เรื่องวินัย เคารพ อดทน ฝึกความเป็นผู้นำ ความสามัคคี และความรับผิดชอบ พร้อมกันนี้ยังได้เรียนรู้บทฝึกต่างๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อฝึกตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ทำให้เกิดความพร้อมที่จะขับเคลื่อนงานด้านศีลธรรมในรั้วโรงเรียน อีกทั้งยังเป็นการฝึกเยาวชนให้เป็นทั้งคนเก่งและดี มีความเป็นผู้นำ พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญมั่นคงสืบต่อไป